ครับเรามาต่อกันอีกคลิป ในคลิปที่แล้วเราพูดถึงความซื่อตรงต่อหน้าที่การงาน และงดเว้นจากความชั่วทั้งปวง ในคลิปนี้เราก็จะมาต่อกันอีกสององค์ประกอบ ที่จะทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรือง อีกสองข้อ ข้อแรกห่างไกลจากยาเสพติดและของมึนเมา เพราะคนเราเมื่อเมาก็มักจะขาดสติ และคนเราเมื่อขาดสติแล้วมักจะตัดสินใจผิดพลาด และมักจะเป็นความผิดพลาดที่แก้ไขได้ยากเสียด้วย และความเมามักพาไปสู่ความชั่วได้ง่ายๆ ฉะนั้นหากเว้นได้เว้น หากเลิกได้เลิก จะให้ดีไม่ไปยุ่งกับมันเป็นดีที่สุด ข้อสองคือไม่ประมาทเลินเล่อมีความรัดกุมในการตัดสินใจ ทั้งในหน้าที่การงานหรือชีวิตด้านอื่นๆ ความรัดกุม ความแม่นยำ ความไม่ประมาท ความไม่สะเพร่า ย่อมทำให้ผลงานออกมาดีเลิศ รวมไปถึงการตัดสินใจที่ไม่ผิดพลาด นี่คือองค์ประกอบอีกสองข้อที่ทำให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรือง